โรงเรียนประชารัฐพัฒนาการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนประชารัฐพัฒนาการ ตั้งอยู่บ้านห้วยไร่ หมู่ที่สอง ตำบลโนนพยอม อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น มีพื้นที่ ห้าสิบหก ไร่ หนึ่งงาน สิบ ตารางวา วิสัยทัศน์ ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนประชารัฐพัฒนาการ มุ่งส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม นำจิตอาสา พัฒนาทักษะกระบวนการคิด ยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้สู่มาตรฐาน บริหารร่วมอย่างสร้างสรรค์ สัมพันธ์ชุมชน ก้าวทันเทคโนโลยี มีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญโรงเรียน สร้างสรรค์พัฒนาการศึกษาเยาวชน ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน เสมาธรรมจักรบนลูกโลก ล้อมด้วยวงกลมสองวง หมายถึงทางแห่งความดี มีการศึกษากว้างใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุด อยู่ในกรอบของความดี มีระเบียบวินัย สีประจำโรงเรียน สีเขียวขาว สีเขียวหมายถึงความเจริญงอกงาม สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ยุติธรรม ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นมะค่าแต้ อัตลักษณ์โรงเรียน จิตใสใจอาสา เอกลักษณ์ สิ่งแวดล้อมดี มีบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ อักษรย่อโรงเรียน ปชพ ปัจจุบันบริหารงานโดย ว่าที่พันตรีชัยสำราญพิมนาคุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนประชารัฐพัฒนาการ ว่าที่ร้อยตรีดอกเตอร์ภูผาภูมิโมรี รองผู้อำนวยการโรงเรียนประชารัฐพัฒนาการ หัวหน้ากลุ่มงาน นายวัลลภเหล่าจำปา หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป นายสมจิตใยปางแก้ว หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางจริยาใยปางแก้ว หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ นางรัชนีโกฏกลางดอน หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ จำนวนบุคลากรโรงเรียนประชารัฐพัฒนาการประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษาสองคน ข้าราชการครูสิบสองคน พนักงานราชการสองคน ครูอัตราจ้างหนึ่งคน โค้ชนักกีฬาสี่คน ลูกจ้างชั่วคราวหนึ่งคน รวมบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน จำนวนนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน แปดสิบสาม คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่รองผู้อำนวยการสถานศึกษา หนึ่ง ท่านศักดาชัยภัย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ประธานกรรมการ สอง ท่านประวิตรกาสา บุญจิทาศิริกุล ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการบริหารการศึกษา กรรมการ สาม ท่านวรรณปกรณ์ จุมพลน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสอง สมานสุเมโท กรรมการและเลขานุการ สี่ ท่านพันทิพย์พันเพ็ง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้รายงานผลการปฏิบัติงาน ว่าที่ร้อยตรีดอกเตอร์ภูผาภูมิโมรี รองผู้อำนวยการโรงเรียนประชารัฐพัฒนาการ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย จบการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น จบการศึกษาระดับปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประวัติรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก วันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่โรงเรียนบ้านหนองไทร ตำบลหนองบุญนาค อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นครราชสีมาเขตสอง ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการที่โรงเรียนบ้านหนองผือราชประสิทธิ์ ตำบลบ้านผือ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษที่โรงเรียนบ้านหนองผือราชประสิทธิ์ ตำบลบ้านผือ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ วันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนประชารัฐพัฒนาการ ตำบลโนนพยอม อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น การบริหารงานในสถานศึกษา สี่ ด้าน ประกอบด้วย ด้านการบริหารวิชาการ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้านบริหารวิชาการดังต่อไปนี้ คอยให้คำปรึกษาแก่หัวหน้าฝ่ายวิชาการ คณะครู ด้านการจัดการหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน การวัดผลประเมินผล การประกันคุณภาพภายในและมาตรฐานการศึกษา การพัฒนาการใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ด้านบริหารงบประมาณ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาบางส่วนดังนี้ ด้านระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ อี จี พี ด้านระบบบริจาค e-donation การให้ความเห็นในการอนุมัติงบประมาณ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน เป็นประธานตรวจรับพัสดุ ตรวจรับงานจ้าง การบริหารงานบุคคล ข้าพเจ้าได้รับการฝึกอบรม เพิ่มความรู้ให้กับตนเองเสมอ และยังส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการครู ได้เข้าฝึกอบรมพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ดูแลและให้คำปรึกษาพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลโรงเรียน ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการ ให้ดูแลระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิตอล ดี พี เอ ของกกส การบริหารงานทั่วไป ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ให้รับผิดชอบด้านอาคารสถานที่ หอพักนักกีฬา การรับส่งนักเรียน จัดระบบร้านค้าโรงอาหาร จัดระบบร้านค้าสหกรณ์โรงเรียน การดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ หรือสพท โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งด้านความปลอดภัย ด้านโอกาสและการลดความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษา ด้านคุณภาพและด้านประสิทธิภาพ สถานศึกษามีผลงานที่แสดงความสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ สถานศึกษาผ่านการประเมินคุณภาพจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน ในระดับดีมาก ประชากรในวัยเรียนได้รับสิทธิโอกาสทางการศึกษาเท่าเทียมกัน นักเรียนทุกคนได้รับโอกาสและบริการทางการศึกษา เทคโนโลยีด้านการศึกษาอย่างทั่วถึงมีคุณภาพและเสมอภาค มีระบบติดตามดูแลช่วยเหลืออย่างเข้มแข็ง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีผลงานเชิงประจักษ์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลผลงานทั้งด้านคุณงามความดี ด้านกีฬา วิชาการ มากมาย
การดำเนินการตามนโยบายของท่านศักดาชัยภัย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ภายใต้แนวคิดอาชีวนวัตวิถี โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนรับนโยบายจากสำนักงานเขตพื้นที่ สอง ประชุมครูนักเรียนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สาม เลือกอาชีพที่เหมาะสมกับบริบทเช่น อาชีพนักฟุตบอล อาชีพทอผ้าไหมมัดหมี่ชนบท อาชีพดนตรีไทยดนตรีสากล อาชีพค้าขายออนไลน์ อาชีพปลูกพืช ออร์แกนิกปลอดสารพิษ อาชีพเลี้ยงปลาในกระชัง เลี้ยงกบ เลี้ยงไก่ไข่ บรรจุลงในหลักสูตรโรงเรียน โดยมีการจัดการเรียนการสอน วิชาอาชีวนวัตวิถี หนึ่งคาบต่อสัปดาห์ สี่ ติดตามประเมินผลการจัดการเรียนการสอน ระหว่างดำเนินการ และสิ้นสุดการดำเนินการ สรุปสะท้อนผล
ผลงานความสามารถและความเชี่ยวชาญของผู้รับการประเมิน คือด้าน EduTech Travel ด้านการศึกษา Education เป็นวิทยากรอบรมทั่วราชอาณาจักร ทั้งโรงเรียนและอปท ด้านเทคโนโลยี มีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ ระบบเครือข่าย ระบบออนไลน์ นำครูผู้สอนและผู้เรียนสู่อาชีวนวัตวิถี ด้านการท่องเที่ยว Travel สามารถนำเที่ยวและจัดโปรแกรมทัวร์ได้ทั่วโลก
การเป็นคณะทำงานระดับชาติ ดังต่อไปนี้ เป็นนักประชาสัมพันธ์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปัจจุบัน เป็นคณะทำงานจัดทำฐานข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนสุจริตสพท ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปัจจุบันโครงการต่อเนื่อง เป็นคณะกรรมการประเมินวิทยาฐานะในระบบ ดี พี เอ ของสำนักงานกคศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปัจจุบัน เป็นคณะกรรมการตัดสิน งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับชาติ ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดร้อยเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก